สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปุ้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fight the Bacon รอโหลดรอโหลด ขอปิดเสียง ได้ไหม ปิดเสียงดีกว่า เพลงใหม่ใช่ไหม หรือเปล่า นี่เป็นความยากขึ้นมานิดนึง นี่คือยากที่สุด โห มีกล้วยด้วย พิวไอ้อันนี้ก็เป็นด้วยเหรอ อ่ะ ตายแล้วก็วาร์ปมาตรงนี้ วิ อัปเดตแน่เลย ตรงนี้เหมือนไม่เคยเห็น มั้งอ่ะ อันนี้เลข4อ้าว ออบบี้ จะ ออบบี้ ซึ่งผมนั้นเล่นไม่เก่งเลย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห เรียงเลยอะ เรียงกันตรงนี้เลย นี่ ปึ๊บ ขอปิดเสียง ตัวไหนที่เรายังไม่ได้เก็บ กดผิดตลอดเลยผมอะ อันนี้ โห มีหุ่นยนต์ด้วย มีตัวตลก มีแบบ มีสีทอง อันนี้เป็น jump scare marker มันมีกด ถ้าเกิดมันมีกด jump scare นี่ไม่เอานะ ไม่กดนะ เล่นออบบี้ดีกว่าคน แล้วทำ ใช่เบคอน มีแอบซ่อนตรงนี้ด้วย <laughs> สุดยอด เลข6คืออะไรอ่ะ เลข6สีชมพู มันเอาไว้ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ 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 โอเคนะครับทุกคน อะไร ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไม่ได้ฮะ ขึ้นไม่ได้ทุกคน ใคร โอเค อยู่นี่ เบคอนที่แบบ ร้อน <laughs> ร้อนอยู่ ไม่มีทางเข้าบ้างเนี่ย มันไม่มีเลยอ่ะ มันมีออบบี้อ่ะ <laughs> ดวงอาทิตย์ แต่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อยู่บนยอด อยู่ดีๆก็ได้ เฉย โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อน เรามาเล่นออบบี้กัน โอเค แล้วนายทำได้ไหมล่ะ เพิ่งทำได้แค่รอบ โอ๊ย เฮ้ย โครงกระดูก skeleton What skeleton เพื่อนข้างในมันมีอะไรไหม ไม่มีหรอ โอเค สีขาวเลข5มันต้องมีรหัสอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ แต่มัน ไม่อะไร คือผมสงสัยว่ามันมีแบบ บอลลูน <laughs> ไม่ใช่สิ ฮะ อันนี้มี เป็นกลุ่มแก๊ง เป็นกลุ่มแก๊งอะ เดี๋ยวนะมันเอาไปแล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้เอาเลย ตกปลามีแก้วน้ำด้วย โอ้โห สุดยอด ไหน ตรงไหนบ้าง ที่มีแบบว่า อะไรต่างๆ เฮ้ย ไม่เข้า ไม่เข้า เพราะเราเอาไปแล้ว เอาเจ้าตัวนั้นไปแล้ว เข้าถ้ำเลยจ้ะ อ้าว เข้า ปึ๊บ มันมีบอกไหมเนี่ย นี่ไง แต่ว่าผมไปไม่ออก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่สักที่หนึ่ง หมีแพนด้าอยู่ หมีแพนด้าไปทำอะไรตรงนั้น เดี๋ยวนะ บ่อน้ำ ไม่ใช่สิ เบคอนห่วงยาง ห่วงยาง มันอยู่ไหน นั่นเหรอ ต้องเล่นออบบี้ไปหรือ เอาตายสอง <laughs> ตายสองที โอ้โห จับจังหวะ เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ย โห โอ้โห ใครจะไปทำได้เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมชิลมาก เมื่อกี้ผมชิลเกิน เดี๋ยว เดินไปธรรมดาก็รอดด้วยนะครับทุกคน ทุกคนคิดว่ามันยากใช่ไหม ไม่ยากเลยครับทุกคน คือทุกคนแบบไม่ต้องรอนะ มันเป็นตามจังหวะครับทุกคน มันเป็นตามจังหวะ ปึ๊บ เดี๋ยวมันก็รอดเอง ไม่รอดครับ <laughs> ไม่รอด น่าจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ทางเดิน โอ้โห เฮ้ย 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 ทางเดิน ลองไปตามทางเดินดู โอ้โห ทางไกลมาก ไม่เก็บแล้ว ไม่เก็บ อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บ สินะ อ้าวกัปตันเรือ กัปตัน ยังไม่ได้เก็บเอ๊ะ ใช่ไหม โซนนี้ผมยังไม่ได้เก็บตัวอะไรเลยเหรอ ยังไม่ได้เก็บสักตัว เลยเหรอ แล้วปัญหาคือผมจะกดอันเนี้ยแต่มัน กดตายก่อนอะ tree ต้นไม้ อันนี้เป็นแบบ มีไข่ด้วย มันมีโซนแบบว่าโซนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย มีไหมเฮ้ยตรงนู้นเรายังไม่ได้ สำรวจเลยไม่ใช่หรอ ลืม วิ่งไป ไม่นี่ด้วย ผมคิดว่าเราต้องขึ้นบ้านต้นไม้กันแล้ว บ้านต้นไม้มันขึ้นไงนี่ไง ปึ๊บ บ้านต้นไม้ มันไม่มีเลยอ่ะ นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวนะ บอลลูนอยู่ตรงนั้น มีอันนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีอันหนึ่งที่ เข้าได้ เข้าได้ตรงเนี้ย ซอมบี้ ซอมบี้เบคอน ซอมบี้เบคอนก็มาด้วยนะคะ โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายมันมีอะไรด้วยเนี่ยมันเป็นเหมือนแท่งอะไรสักอย่างตรงนี้เขียวๆอ๋อต้นไม้แต่มันโดนทับอยู่